รวมๆขายไปนี่ก็น่าจะเกือบๆ200 ตัวแล้วนะสำหรับ RX 580 นะครับ แต่ว่าถ้าหมดล็อตนี้ไม่แน่ใจว่าจะขายอีกไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ
รอบที่แล้วก็พูดแบบนี้
รอบที่แล้วก็พูดแบบนี้ แต่ว่าก็เข้ามาใหม่ สำหรับเครื่องนี้คือราคา 16,980 แต่จริงๆ ราคาเริ่มต้นมันแค่ 14,390 เองนะ แต่ว่าทำไมเครื่องนี้ถึงเป็น 16,980 เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ CPU เครื่องนี้ก็คือจะเป็นตัว Ryzen 5 4500 6 Core 12 Thread แล้วก็จะมีการ์ดจอแยกที่บอกไปกับตัวนี้ก็คือเป็น RX 580 8 GB จากแบรนด์ OCPC เป็น Special Edition สีขาว มี RAM 16 GB DDR4 bus 3200 จากแบรนด์ Klevv นะครับ มี Storage M.2 512 GB NVMe Read Speed 3500 จากแบรนด์ Apacer อ่ะ อันเนี้ยแพงขึ้นมา 900 จากราคาตั้งต้นที่เป็น M.2 เริ่มต้น 256 GB นะครับ ก็บวกเป็น M.2 502 GB เพิ่มมา 900 บาท แล้วก็มีฮาร์ดดิสก์อีก1เทราไบต์นะครับ ก็เพิ่มมา 1,690 มั้ง ฮาร์ดดิสก์ช่วงนี้ราคาค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับ